ที่นี่คือประเทศสหรัฐอเมริการัฐเพนซิลเวเนีย ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ เป็นภาพของชุมชนเผ่าอามิช พวกเขายังใช้รถม้าหรือว่ารถเกวียนเป็นยานพาหนะแทนรถยนต์นั่นเอง และพวกเขาพยายามปฏิเสธเทคโนโลยีปฏิเสธความทันสมัยในปัจจุบันนี้ พวกเขารักษาสืบทอดวัฒนธรรมรุ่นสู่รุ่นจนมาถึงปัจจุบันนี้ พวกเขายังใช้ม้าลากคาดไถหรือว่าลากเครื่องการทำเกษตรในปัจจุบันนี้ สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้องและก็ท่านผู้ชมทุกท่านเมื่อนี้นะคะ Tukta สิพาเพื่อนพี่น้องมาชมบรรยากาศของชุมชนเผ่าอาเมสนะคะ ช่วงนี้เป็นเทศกาลของชุมชนเผ่าอาเมสนะคะเขาจะพากันเล่นวอลเลย์บอลนะคะ เดี๋ยว Tukta จะพามาดู Hi Hi
กำลังคิดถึงอยู่เลย ตัวใครมันจะส้มๆเนี่ย เด่นกว่าเพื่อนเลย
เจอเพื่อนไม่ได้แต่งตัวนะคะเนี่ย
มาจากไหนเนี่ย
มาจากที่ทำงาน
สวัสดีค่ะ
เจอไม่ได้แต่งตัวนะคะสลอ
เด่นมากเลยนะคะ ดูสีเสื้อเขาเนี่ย
สีแล้วก็ เด่นกว่าใครเลยเนี่ย เดี๋ยวพี่จะไปรับลูกมาเธอจะกลับกี่โมง
จะกลับแล้วเนี่ย
เอ้า
โจกระโดดอยู่นั่นน่ะ
เหรอนี่เขาไม่แข่งเล็ดเด็กเออน่ารักนะเดี๋ยวให้ไลชากับโจนาธานแข่งกัน แล้วก็ทะเลาะกัน ฉันแพ้เธอชนะเธอ
ร้องไห้
ร้องไห้ เออโอ้นี่มีแต่แบบว่าชุมชนเผ่าอาเมสเป็นเทศกาลแข่งวอลเลย์บอลของเขานะคะ เดี๋ยวจะพาเดินรอบๆมาเจออ๋อไอ้ไล Hi so cute โอ้ดูสิคะนี่ เต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศเป็นเทศกาลครบรอบของ intercourse แล้วก็คนที่นี่เขาก็จะพากันมาเล่น วอลเลย์บอลนะคะ ว้าว
Okay, we have Thane and Josh.
ดูสิคะ
Clear
สังเกตไหมคะ ไม่ค่อยมีคนธรรมดานะคะ ส่วนมากจะเป็นเผ่าชุมชนนี้นะคะ เดี๋ยว Tukta จะพาไปดูรอบๆฝั่งโน้นด้วย เขามีกิจกรรมการละเล่นเยอะเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ว้าว นี่แหละค่ะ ถ้าเกิดว่าอยู่ที่อเมริกานะคะ ช่วงซัมเมอร์ก็จะมีกิจกรรมเล่นเยอะแยะเลยนะคะ นี่เป็นกิจกรรมของชุมชนเผ่าอามิชล้วนๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว Tukta จะพาท่านผู้ชมเดินไปฝั่งโน้นนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นที่สวนเขาเรียกว่า Intercourse Park นะคะ ว้าว วิวบรรยากาศสวยงามมากนะคะ มีอาหารขาย มีเครื่องให้เด็กเล่นด้วย เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็คือแถวที่ Tukta อยู่จะเป็นเมืองแรกแห่งแรกของ United States ของชุมชนเผ่าอามิชที่เขาอพยพมาอยู่เลยนะคะ อยู่ที่แลงแคสเตอร์ก็คือแถวๆนี้เลยนะคะ นะคะเขาก็จะอยู่แถวนิวฮอลแลนด์แล้วก็แกปคริสเตียนานะคะดูสิคะ ว้าว ดูสิคะ ใช่หมดเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ดูการแต่งกายของเขาด้วยนะคะ ผู้หญิงก็จะใส่เดรส ใส่หมวก นู่น ว้าว เขาก็มีร้านอาหารโรงอาหารขายไอศครีมด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นไอศครีม แล้วก็นี่เลยนะคะ ขาดไม่ได้ เดี๋ยว Tukta จะให้ดูที่อเมริกานะคะ ความปลอดภัยสูงนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นรถ ambulance แล้วก็รถพยาบาลนะคะ แล้วก็เป็นรถดับเพลิง ก็คือเตรียมไว้ให้พร้อมเลยนะคะ นี่คือบรรยากาศรอบๆสวนนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นชุมชนเผ่าอามิชล้วนๆเลยนะคะ ก็มีคนปกติเขาก็มาเที่ยวกันอยู่ แต่ว่าอันนี้เป็นเทศกาลชุมนุมของชุมชนเผ่าอามิชเล่นฟุตบอลเล่นวอลเลย์บอลนะคะ ดูบรรยากาศสิคะ วัยรุ่นเยอะมากเลยนะคะค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะคะ เนี่ยให้ Tukta พามาดูเทศกาลของเผ่านี้แบบว่าชัดๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ ว้าว เขามียันถึงช่วงเย็นเลยนะคะ นี่ก็เป็นรถพยาบาลรถ ambulance มีเตรียมพร้อมทุกอย่างเลยค่ะเขาก็มี playground นะคะ Tukta ก็พาลูกมาเล่น playground ตรงนี้บ่อยนะคะ แต่วันนี้เป็นวันของชุมชนอามิชเลยนะคะ เดี๋ยว Tukta จะให้ดูรอบๆฝั่งโน้นด้วยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะเขาก็จะมาเล่นมาแข่งขันกันนะคะ เนี่ยค่ะ ว้าว เยอะมากๆเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เห็นแล้วมีความรู้สึกอย่างไร ว้าว น่าสนุกมากๆเลยนะคะ มีอาหารการกินมีแทบจะทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยว Tukta จะพาเดินไปฝั่งโน้นด้วย เป็นสวนใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ เนื่องด้วย Tukta เอ่ยชื่อชุมชนของเขาไม่ได้นะคะ ก็คือเดี๋ยวเขาจะหันมามองนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เล่นวอลเลย์บอลกันสนุกสนานนะคะ ปีหนึ่งเขาจะมีครั้งหนึ่งแบบนี้นะคะ เขาจะซ้อมแล้วก็พากันมาแข่งนะคะ โอเคนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ Tukta จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์มานะคะค่ะยังไง Tukta ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ Thanks for watching. See you next video. Bye bye ค่ะ ดูสิคะเล่นกันสนุกสนานมากๆ เขาก็มีรถแบบนั้นให้เด็กนั่งด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ โอเคนะคะ ดูบรรยากาศรอบๆ สวยงามมากๆ